สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง พี่ควายกันนะคะ เลย เดี๋ยวดูที่หน้ากล่องก่อนนี่ ไหนดูข้างๆซิมีโอ้โห เนี่ยมีตามีไฟมีหางด้วยใส่ถ่านทั้งหมด3ก้อนนะคะ อันนี้จะเป็นควายแบบใส่ถ่านเดินได้ ไหนดูรายละเอียดข้างกล่องทั้งหมดนะคะมาเปิดกล่องกันเลย นี่ อันนี้จะใส่ถ่านทั้งหมด3ก้อนนะอันนี้พี่มีใส่ไปแล้ว1ก้อนเดี๋ยวอีก2ก้อนมาใส่เลย นี่ ตรงนี้นะคะ ชึบ ไหนลองเปิดดูซิไปได้ยัง ไปได้แล้วปิดท้องให้ควายก่อนนะ <laughs> โอเค ปิดด้านไหนเนี่ย อ้าวปิดไม่ถูกด้าน ไปแล้วพร้อมแล้ว let's go ลองวิ่งดูโอ้โห นี่ไปแล้วค่ะ วิ่งอย่างเร็วเลยตามีไฟด้วยเห็นไหม เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาวิ่งเล่นด้วยดีกว่า นี่พาสิงโตมาวิ่งเล่นกับควายดีกว่า นี่มีแม่วัวด้วย โอเคสำหรับคลิปของวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะไว้ดูคลิปหน้านะกดติดตามพี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย